เมื่อคืนเต่าน้อยเข้าบ้านนะคะ เช้านี้แม่นุชกับน้องนาถก็เลยจะเอาเต่าน้อยมาปล่อยค่ะ ตรงวัดพนารายณ์นะคะ
ตรงนี้
อันนี้ศาลากลางน้ำวัดพนารายณ์ค่ะ
แต่ก่อนตรงนี้ก็จะมีแบบ
น้องนาถหิ้วถังน้อยมาลูก
ทุ่งนา
หิ้วมาทางนี้ค่ะลูก เดินไปทางนู้นก็ได้ลูก เดินไปค่ะ
เปิดตรงนี้ไหมคะ
นี่ตรงนี้ก็ได้ค่ะลูก ไหนอย่าเพิ่งลงไปตรงนั้นค่ะ เดี๋ยวตก
นี่ บ้านนางน้อย
อ่ะ เทลง อยู่ตรงนี้แหละค่ะ หนูไม่ต้องลงไปข้างล่าง
หนูจะเก็บดักนี่
อันนี้เป็นผักกระเฉดลูก ไม่ใช่ต้นไมยราบลูก อ่ะเทลงค่ะ เทน้องลง ไหนให้แม่ดูสิ อ่ะ จับแขนแม่ก็ได้ค่ะ ช่วยกันเท จับถังไว้ค่ะ ไปยังคะ หลบขึ้นมาค่ะ ถอยขึ้นมา อ่ะ เดินขึ้นมาเฉย ขอโทษด้วย <laughs> ปล่อยไปแล้วนะคะ เต่าน้อย ตอนเทออกเขาไม่ลงค่ะ เขาไต่ขึ้นมา พี่ที่เขาอยู่ข้างๆบอกเขาเลยว่าโยนลงไปเลยก็ไม่เป็นไร ไปค่ะ แค่นี้แหละค่ะสำหรับคลิปนี้